เฮ้ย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 
อะ
บ้า
พี่รุ้ไม่ถนัดสายนี้ เดี๋ยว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 
อ๋อพี่รุจไม่ใช่สายนี้เหรอ
ผมแต่งตัวสีนี้มาผมลงได้เสมอเลยนะ คุณเต้นขึ้นมาที่ผมลงเลยนะ
อ่า
เออข้องทันชิลคุณต้องแบบ
ได้
แค่
อ๋อ
ฮะผมใน
แค่ยึกยักยักพอแล้ว
ใช่
ฐานะพี่รุจ
นะฮะ
สามชามา
แต่งตัว
ว้าย
อ๋อแล้วเรา
ในฐานะที่พี่รุจใส่เสื้อเหมือนสีเวทีซะขนาดนี้แล้วนะครับผม
เออ หมายความว่า มันคล้ายตรงไหนวะ อ่ะ
ครับ
อ๋อ ผมไม่รู้เขาตีมสีขาว
เดี๋ยว น้องๆสาเด็กอยู่ข้างนอกครับผม
สะสะเด็ก
เชิญเล่นสาเด็กข้างนอกครับผม
สะเด็ก
เออเออเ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 อพี่รุจหัวแม่พี่รุจก็ไม่ได้หัวสีขาวเขาเป็นทรงเป็นแฟชั่นของเขา
โอ้ย เออ ครับ โทษนะฮะเดี๋ยวนะขอโทษนะ
ต้อง
มันยุ่งอะไรกับหัวกูเนี่ย
ก็แซวไงก็แซวอ่ะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงสนุกสนานกันสักเพลงสองเพลงแล้วกัน
เออ อ่าโอเคโอเคโอเค อ่ะดี
โอเค
นะครับได้ครับ
ดีครับ
ได้
เพลงนี้เลย
สามชา
ไม่ใช่สามชาติแล้ว
เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ
เพลงนี้คนที่จะมาในงานนี้ต้องเป็นคนใจบุญ
อ่ะ
ต้องเป็นคนสวย
เออ
ครับต้องเป็นคน รวย
แล้ว
ครับอย่างคุณและคุณเท่านั้นตรงนี้ครับผม เดี๋ยวก่อนนี่คิดมาแต่บ้านนะเนี่ยคิดมาแต่บ้าน
มันมา มันมายังไงเนี่ย
คิดมาแต่บ้าน
อ่ะ
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ
เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย
ยังอ่ะ จริงเหรอ
ผม
โอ้โห
แหม
กลัวจะแล้วจะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซน
ลงมา
ติดตัว
เซนเซน
ข้างล่างหน่อยโชว์
ผม
เซน
โชว์หน่อยโชว์หน่อยไม่ไม่
นั้นยังไม่พอจะเอาอะไรมา
สู้
ไปเซนลุย
ปวดหัวแต่วันที่คุณ
เฮ้ยเฮ้ย
กอดหัวใจเอาไว้ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะไรวะไงดีวะ
ก็แอบดูไง You wanna be my baby
เต้นอะไรดีวะ
You wanna be my
อยู่ตรงนี้แหละ
คุณออกไปข้างหน้า
อ่ะ
เอาด้วยมาเราโยโย่ข้างหลัง
ผมเป็นคน ไม่ใช่ผมหยุดเหงา
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ท่านี้
ก็มีแต่คน คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อย
ท่าอะไรอยู่เนี่ย
มาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องของ
อย่าจับอย่าจับ
คนใจร้ายแม้จะโดนคำสาปไม่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวและมีไว้ ถ้าตัวที่คุณเดินเข้ามา เราได้มองตาก็บอกกับใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ไอ้ยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ดูขอให้ดู
ท่าโมแป้งท่าโมแป้ง
อ๋อเป็นท่าเริ่มอย่างนี้เหรอ อะไร เฮ้ยมันจะขึ้นเพลงแล้ว ร้อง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 
ดูโอตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา
ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา
อันนี้อะไรเนี่ย
วันที่เราได้นั่งมองตา
โอ้โห
โอบกอดหัวใจเอาไว้
เอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าฉันไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส
เฮ้เฮ้
คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ตอนต้องถอดเสื้อพี่ต้องถอดเสื้อช็อตนี้ต้องถอดเสื้อ
โอ้โห
เออเออเออ
บอกกับใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, If you wanna be my girl, Oh baby, come on. ร้องผิดท่อนไม่มีใครเชื่อ
ก็ยังจะต่อไปเรื่อยๆนะ
ว่าเฮ้ยเฮ้ยมันจบแล้วนี่หว่าเฮ้ยมัน
ไม่เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อะไร คือถ้าไม่พูดตะกี้ก็ไม่มีใครรู้ไง
เออถ้าร้องต่อไปเมื่อกี้เท่เลยนะ
มันก็จบไปเลย เออ
ไม่คือมันมันมันเป็นความละอายใจส่วนตัวนะ
คือตะเกียถ้าเข้าฮุกอีกรอบหนึ่งมันก็ดีแล้วไงถูกทำไมไม่ร้องอ่ะ
วัน วันนี้เรามาทำดี
ครับ
ก็นักดนตรีหยุดอ่ะ
ก็ให้
แต่ว่าให้ช่วยร้องอย่างนี้นะ
เขา เขาเขา drop ให้ให้ร้องแบบเปล่า
เอา เราลบภาพตรงนั้นไปเอาใหม่
ไม่ไม่
ขึ้นไอ้วันบีใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมเชื่อพี่ทำได้เอาใหม่
ครับเอาแบบเอาแบบเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นช้าๆหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาแบบช้าช้าช้า ช้า
If you wanna be if you wanna be
ช้าๆหน่อย
อ่ะ โอเคเบ้เบ้เมื่อกี้นะ
ไม่ได้ยินแต่ได้ยินหมดเลย
อ่ะมา
อ่ะ
Hey. If you wanna be my baby, I need you wanna be my girl. พอเถอะแค่นี้แหละ
เฮ้ยมันก็เข้าฮุกก็ลองฮุกต่อดิ
ดีเลย
อยากร้องเพลงอีกต่อไปแล้วอ่ะ
มามามา
โอเคครับผมเพลงเพลงเพลงนี้นะฮะคุณและคุณเท่านั้นนะครับผม
ครับ
ต่อไปต่อไปว่ะ
ต่อไป
อายา
โอ้โหเริ่ม
ควบกล้ามมาเต็มอ่ะ
เริ่ม เริ่มกูไม่กลับแล้วลิ้นเริ่มมาเริ่มกูไม่กลับแล้ว
รินรินเป็นเด็กไทยที่เป็นเด็กไทย เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ
เพลง
ครับผม
บนเวทีนี้นะฮะคัดเลือกเพลงความหมายดีๆมาให้ทุกคนได้
สุดท้าย
ครับผม
ร้องตามกันได้
ครับผม
อยากให้ทุกคนยกมือ
นะครับผม ถูกต้อง
ยกมือ
ครับ
ดังไงต่อยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ใครกินเหยาแดง
ยกมือครับยกมือ
เดี๋ยว
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกมือยกมือ
ยกมือยกมือยกมือ
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
โอ้โห
อ่า
มันมันมันเข้ากับชื่อเพลงนี้
กินหล่น
ขอให้ทุกคนยกมือนะยกมือด้วยช่วยยกมือหน่อย
เฮ้ย
ชื่อเพลงยกมือขึ้นเหรอครับผม
นะจ๊ะ ไม่ใช่ครับ
ใช่
ชื่อเพลงว่า ขอมือเธอหน่อย
เฮ้
โอ้โหยกยกมือขึ้นอย่างนี้ลมลมอย่างนี้ลมพัดมานี่แบบว่า
ส่งใหญ่ ครับ
แป๊บนึง
ส่งใหญ่ไม่แคร์ intro กูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอมือเธอหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ขอมองเธอหน่อย ไว้คอยยังเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันนั้นยิ่งใหญ่ หากมี ของเธอก็สุขเกินพอ
อันนี้อะไรเนี่ยนี่อะไร
อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง
อ่ะ
จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้าและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป สบตาอยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ
เดินทำไมอ่ะ
จับมือให้เธอแน่ใจ อยากที่จะเดินกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆเฮ้ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ยังไง ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันนั้นยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ ต่อไปต่อไป อยากจะเห็นนะครับผมทุกคนนะเต้นตามพวกเรา
เฮ้ย
จังหวะไม่ง่ายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โบกมือตามโชว์โชว์สองมือกันอ่ะง่ายๆเดี๋ยวเรานำท่าให้ เฮ้ อ่ะ คุยกันมาอย่างนี้ อ่า อ่า ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
เปลี่ยนท่า
ให้ชื่นใจ ขอไว้กาหน่อย ไว้
ท่านี้มันเข้ากับเพลงไหม
เหงาใจ ไม่เหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน ฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยอย่าเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกิน
มา
คนละทีคนละทีคนละทีเริ่มจากตั้มสุขเกินพอ
สูงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเริ่มใหม่จากทางนั้นมาดีกว่า มัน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 ประหลาดอะไรรู้ไหมไปทางนี้สูงมาทางกูเนี่ยนะ
อ่ะงั้นงั้นพี่เริ่มงั้นพี่เริ่มงั้นพี่เริ่ม
อ่ะพี่เริ่ม
หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ
เออ เอออย่างนี้ คือ
สามชามา
ไม่ใช่ คืออะไรรู้ไหม คือ